ศรัทธาบารมีขอเสนอ อานิสงส์จากการสรงน้ำพระ สำหรับอานิสงส์จากการสรงน้ำพระ ในวันสงกรานต์ ที่เชื่อสืบต่อกันมาคือ หนึ่ง ชำระจิตใจให้ชุ่มชื่น ใสสะอาดด้วยบุญกุศลแห่งความศรัทธา สอง ชำระล้างผู้ที่คิดร้ายด้วยอคติออกไป สาม ชำระความรุ่มร้อน นำพาแต่ความสงบร่มเย็นมาให้ สี่ ชำระเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไป นอกจากนี้ การสรงน้ำพระ ยังเป็นการแสดงถึง การบูชาบุคคลที่ควรบูชา คือพระพุทธเจ้า ด้วยของหอม นั่นคือน้ำสะอาดและดอกไม้ เป็นการแสดงความเคารพและอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นการประกาศให้ชาวต่างชาติได้เห็นว่า ชาวพุทธก็มีประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นแบบแผนดีงามมาช้านาน ขออานิสงส์ที่ท่านทำในวันนี้ ส่งผลให้ทุกท่าน อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยเงินทอง สมปรารถนาทุกประการเทอญ